สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิว HP Victus 16 นะครับ รุ่นใหม่ประจำปี 2023 นะครับ เราจะได้ส่วนตัว CPU เป็น Intel Core i5 การ์ดจอก็จะเป็น RTX 40 Series กับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 39,990 บาทนะครับ จะมีความน่าซื้ออย่างไรบ้างนั้น จอจะหายโยกหรือยังนะครับ ไปชมกันต่อได้เลย สำหรับการมาของ HP Victus 16 นะครับ ก็บอกเลยว่าสมการรอคอยจริงๆนะครับ กับการที่เป็น Notebook Gaming นะครับ ราคาคุ้มนะครับ สเปคแรงแล้วก็มีฟีเจอร์ที่ครบครันรอบด้านเลย เอาไปเล่นเกมก็ดี ทำงานครีเอเตอร์ก็ได้ และเขาเองก็มีการปรับปรุงอยู่หลายส่วนด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนเข้าเรื่องอื่นจอเนี่ยมันโยกไหม หรือว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหม ผมบอกเลยว่าจอเนี่ยมันหนืดขึ้น แล้วก็ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนแบบรู้สึกได้เลย เรียกได้ว่าก็เป็นหน้าจอปกติของโน้ตบุ๊กทั่วไป ยี่ห้ออื่นก็มีการใช้งานความหนืดประมาณนี้ เฮ้ย ดีขึ้นนะครับ หายห่วงเผื่อว่าใครกังวลนะครับ ส่วนอื่นนะครับ ก็เรียกว่าเป็น Real Notebook Gaming ตัวจริงเลย ราคานี่คือแบบเริ่มต้นได้น่ารักมากๆนะครับ และในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีสเปคอื่นๆให้เลือกซื้อกันนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีการเปิดตัวในส่วนของตัว HP Omen 16 ด้วยกับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 62,990 บาทนะครับ และ HP Omen Transcend 16 กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 89,990 บาทนะครับ ก็จะมีความเป็นสเปค Gaming ที่แรงกว่าเหนือชั้นกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อกันได้ตามงบ หรือว่าตามไลฟ์สไตล์ได้เลย แต่ในคลิปนี้จะเป็นการรีวิว HP Victus 16 นะครับ ที่บอกเลยว่ามันน่าซื้อกว่าเดิมจริงๆ สำหรับสเปค HP Victus 16 นะครับ ที่มีขายในตอนนี้เลย ราคาเนี่ย 39,990 บาทนะครับ เราจะได้ส่วนตัว CPU เป็น Intel Core i5 13500HX เฮ้ย เป็นตัวแรงนะครับ TDP 55 วัตต์ด้วยกัน ทำงานแบบ Hybrid Core บอกเลยว่าถ้าใครคาดหวังจะเอาไปเล่นเกมทำงาน หรือว่าทำงานที่ซับซ้อน ตัวนี้คือใช่เลยแรงจริงนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอแยกนะครับ ก็เรียกว่าเข้าคู่กันเป็นอย่างดีกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4050 มีแรมการ์ดจอแบบ6 GB GDDR6 แล้วก็มีค่า TGP นะครับอยู่ที่ 120 วัตต์ ทดสอบแล้วเล่นเกมก็ดีทำงานก็ได้นะครับ ในส่วนตัวแรมก็จะได้เป็นขนาด 16 GB DDR5 บัส 4,800 MHz แล้วก็ตัว Storage เป็น SSD M.2 NVMe PCIe Gen 4 High Speed นะครับ ความจุ 512 GB ด้วยกัน แรงจริงเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เรียกได้ว่าไม่มีอะไรคอขวดเลย หน้าจอนะครับก็จะเป็น Sizing ขนาด 6.1 นิ้ว ratio เนี่ยเป็น 16:9 ความละเอียดเป็น Full HD 1920 x 1080 พิกเซล ก็ถือว่าเป็นความละเอียดยอดนิยมสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ มีค่าขอบเขตสีนะครับ sRGB 100% และมี refresh rate นะครับอยู่ที่ 115 Hz ด้วยกัน บอกเลยว่าเป็นหน้าจอที่ดีอีกหนึ่งรุ่นเลยของโน้ตบุ๊ก gaming ราคาคุ้มค่า ราคาไม่แพง แน่นอนว่านะครับได้ส่งตัว Windows 11 Home ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ติดเครื่องกันไปปกติ และการรับประกันเองจะเป็นแบบ HP Care Pack นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยประกัน On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับ แบบ 2 ปีใช้งานทั่วประเทศไทยเนี่ยหายห่วงสบาย ๆ เลย และก็จะมีเรื่องของ HP Smart Friend ซึ่งจะเป็นบริการนะครับ Call Center Chat หรือว่าอีเมลคอยแก้ปัญหาให้เราอีกด้วย รวมถึงยังมีบริการทำสะอาดเครื่องฟรีอีกด้วยรวมไปถึงนะครับจะมีเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะครับใน 1 ปีแรกทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยเรื่องของบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมแน่นอน และถ้าใครซื้อภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับจะได้โปรโมชั่นพิเศษไปด้วยเลยนะครับมีการแถมนะครับ bundle ในส่วนของตัว Gaming Gear นะครับทั้งตัว Gaming Headset ของทาง HyperX Gaming Mouse ของทาง HyperX และการรับประกันเองนะครับก็จะเพิ่มเติมเป็นประกันอุบัติเหตุเนี่ยเป็น 2 ปี แล้วก็ได้ voucher ด้วยนะครับในการซื้อ HP Printer ผ่านทาง HP เว็บไซต์นะครับมูลค่า 800 บาทเป็นส่วนลด บอกเลยว่าถ้าใครจะซื้อนะ รีบซื้อกันได้เลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นกันไป โดยจากที่ผมนะครับได้ลองใช้งาน HP Victus 16 ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าประทับใจหลายส่วน เลยอยากจะมาแชร์จุดที่ผมใช้แล้วชอบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่แรงและคุ้มนะครับ จากราคา 39,910 บาทนะครับ เราได้สเปค ได้ฟีเจอร์ ได้ดีไซน์ที่น่าซื้อมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนตัว CPU นะครับ Core i5 13500HX ตัวนี้ของดีของจริงนะครับในการเล่นเกมในการทำงาน และก็ในอนาคตนะครับก็อาจจะมี Core i7 13700HX มาเพิ่มเติมอีกด้วย ต่อมาตัวการ์ดจอก็เป็น RTX 4050 ซึ่งก็เรียกว่าแรงจริง แล้วก็เข้าคู่กับตัว CPU Core i5 เป็นอย่างดีนะครับ อนาคตก็อาจจะมี RTX 4060 มาเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ส่วนอื่นๆนะครับ สเปคอื่นๆ ได้แรมมาเลยขนาด 16 GB ไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะครับ เป็น DDR5 ด้วย แล้วก็ตัว Storage เป็น SSD 512 GB Gen 4 ความเร็วสูง คือเขาให้มาแบบใส่เต็มไม่กักกันเลยทีเดียว ตัวหน้าจอเองก็เป็นจุดเด่นนะครับ เป็นหน้าจอที่ใหญ่เหมาะสมในการใช้งานทั่วไปในการเล่นเกม ในการทำงานครีเอเตอร์เพราะว่าขอบเขตสีก็ sRGB 100% นะครับ แล้วก็ได้ refresh rate 115 Hz อีกด้วย ลื่นไหลสบายตา สีสันก็เที่ยงตรงประมาณหนึ่งเลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์ บอกเลยว่า HP Victus นะครับเขามี character ที่ชัดเจนเลยนะครับ ว่าได้ดีไซน์ที่เรียบง่ายที่ดูดีนะครับ แล้วก็สีสันนี้จะชื่อว่า Mica Silver ออกเป็นสีออกเทาๆ ไม่ดำนะครับ ออกเป็นโทนสว่างๆหน่อย แบบด้านๆ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กเล่นเกมที่ไม่ดู gaming จ๋าจนเกินไป HP Victus 16 ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ Omen Tempest Cooling นะครับบอกเลยว่าเขาช่วยนำพาความร้อนออกเป็นอย่างดีจริงๆ เมื่อเราใช้งานแบบ Full Load บอกเลยว่าถ้าเทียบกับ HP Victus รุ่นก่อน ตัวนี้ทำได้ดีกว่า แล้วก็ไม่มีอาการหน่วงหรือว่ากระตุกใดๆเลยพัดลมเองก็ทำงานได้ค่อนข้างเงียบเสียงเนี่ยไม่ได้รบกวนจนเกินไปนะ และสำหรับตัวฟีเจอร์ Gaming นะครับอย่างเช่นไฟ RGB Keyboard นะครับแบบ All Zone ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อน เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นไฟสีเดียว แต่ว่าในรุ่นนี้ครั้งนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ จะเป็นไฟแบบนิ่งๆ หรือว่าจะเป็นไฟแบบหมุนวนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับเรายังได้ส่วนของตัวเว็บแคมแบบ Full HD ในการเล่นเกม stream ไปอย่างนี้ หรือว่าวิดีโอคอลนะครับเรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์ ก็ถือว่าให้ภาพที่คมชัดกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปในราคาใกล้ๆกัน และมีเรื่องของตัวม่านชัตเตอร์ด้วย ถ้าเราไม่อยากจะใช้เราก็ปิดเพื่อความปลอดภัยก็สามารถทำได้ อย่างที่โน้ตบุ๊กรุ่นอื่นอาจจะไม่มีฟีเจอร์นี้ ในส่วนของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานประมาณหนึ่งอยู่ที่ 6 ชั่วโมง ถ้าใครพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ ผมก็คิดว่าโอเคเลย ไม่ต้องเป็นห่วงหรือว่ากังวลแต่อย่างใด และในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ OMEN Gaming Hub ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด Master Switch ก็ทำได้ผ่านทางตัวนี้ปรับไฟ RGB หรือว่าเปลี่ยนโหมดการใช้งาน หรือว่า Monitoring ในการดูว่าตอนนี้ตัวเครื่องทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ปิดท้ายนะครับกับในส่วนของการรับประกัน ประกันเนี่ยเป็นแบบ 2 ปี on-site ดีแล้วนะ 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการอื่นๆ อย่างเช่น Smart Friend ไว้ให้เราเนี่ยติดต่อเวลาที่เรามีปัญหานะครับ บริการแบบ 24/7 เลยทีเดียวเรียกว่าถ้าใครคาดหวังว่าจะซื้อโน้ตบุ๊ก gaming ที่แรงคุ้ม จอสวย สเปคดี ฟีเจอร์ได้ และบริการหลังการขายไว้ใจได้ HP Victus 16 ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน สำหรับข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับ ก็มีอยู่เล็กน้อยด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นหน้าจอ 16.1 นิ้วก็จริง แต่ว่า ratio เนี่ยเป็น 16:9 นะครับ ไม่ใช่ 16:10 นะครับ ต่อมาในส่วนของตัว SD Card Reader ตัวนี้ไม่มีแล้ว คือรุ่นก่อนนั้นมันมีไง แต่ปีนี้ถูกตัดออกไป ส่วนตัวผมก็คิดว่าถ้าใครจะใช้ก็ไปหาซื้อ Card Reader มาต่อแยกอีกทีหนึ่งก็พอแก้ไขได้แล้ว และสุดท้ายนะครับ กับใครที่กังวลว่าหน้าจอมันโยกไหม ผมย้ำทีนึงว่ามั่นใจเลยว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ถ้าตอบแบบตามตรงก็คือมันไม่โยกแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการทดสอบในการเล่นเกมนะครับ ผมพามาดูตัวซอฟต์แวร์ก่อนดีกว่า อย่าง OMEN Gaming Hub นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ Utility นะครับ คอยจัดการทำงานต่างๆของตัวเครื่องโดยรวมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมเกมนะครับ การตั้งค่าไฟ RGB Keyboard นะครับ หรือว่า Gaming Gear อื่นๆ พวกเรื่องของการ stream ก็ด้วยนะครับ และสำคัญเลยก็คือตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เราจะต้องคอยมาปรับโหมดการใช้งานนะครับ ผ่านทางตัว Victus Laptop นะครับ ในโหมดของตัว Performance Control นะครับ ถ้าใช้งานทั่วไปก็เป็น Eco หรือว่า Balance ก็ได้ แต่ถ้าเล่นเกมหรือว่าทำงานหนักก็ควรปรับเป็น Performance และเราเองเนี่ยก็สามารถปรับรอบพัดลมได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็น Auto หรือว่า Manual หรือว่าจะเป็น Max นะครับ ผมลองปรับ Max ให้ดูดีกว่า เมื่อเป็นปรับ Max นะครับ ก็จะมีพัดลมที่แบบรอบจัดนะครับ ความเร็วสูงประมาณ 5,900 รอบนะ เสียงก็ดังประมาณนึง แต่ก็ไม่ถือว่ารบกวนแต่อย่างใด แต่ผมขอปรับเป็น auto กันแล้วกันนะครับรวมไปถึงนะครับตัว graphic switcher ด้วยที่เราสามารถเลือกปิดเปิด Multi Switch ได้ ก็คือถ้าจะใช้งานแบบปิด Multi Switch ก็คือเป็นไฮบริดการ์ดจอ มันก็จะสลับกับตัวการ์ดจอ on chip กับตัวการ์ดจอแยก แต่ถ้าเล่นเกมแนะนำว่าให้ปรับเป็น Discrete นะครับก็คือจะใช้บังคับใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนอื่นเราสามารถปรับไฟ RGB ได้นะครับประมาณนึงเลย Network Booster สามารถเลือกเปิดเลือกปิดได้นะครับเรียกว่าช่วยเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับส่งข้อมูลต่างๆ และนะครับในส่วนของตัว Monitoring เราสามารถดูได้ว่าตอนนี้ CPU GPU RAM เนี่ยเราทำงานอย่างไรบ้าง ทั้งแบบทั่วๆไป หรือว่าแบบละเอียดละเอียดเลยว่าแต่ละ core ของตัว CPU นะครับตัวการ์ดจอก็ด้วยตัว RAM ก็ด้วยว่าทำงานแบบยังไงบ้าง มีกราฟด้วยนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมเองเนี่ยขอปรับนะครับในส่วนของตัวการ์ดจอเป็น Discrete ก่อน หรือว่าเปิด Multi Switch ก่อนก่อนเล่นเกมนะครับ ต้อง restart หนึ่งรอบด้วย และเมื่อเรากดเกมเพื่อจะเล่นนะครับ อย่าง PUBG เนี่ย ตัว OMEN Gaming Hub เนี่ยจะมีการแนะนำให้เราเปิด Booster ด้วย แล้วก็กด Yes ไปนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเองเนี่ยมัน Optimize เหมาะกับเกมนี้นั่นเอง เริ่มการเล่นเกมนะครับ PUBG ตอนนี้ผมปรับกราฟิกเนี่ยเป็น Ultra นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Resolution ก็ Native แหละนะครับ เป็น Full HD เฮ้ย บอกเลยว่า frame rate เนี่ยลื่นมาก ๆ นะครับ วิ่งอยู่ที่แบบ100แบบ70 80 อาจจะมีสวิงบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็น Notebook Gaming ที่แบบลื่นเลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้ CPU ก็เป็น i5 นะครับ 13500 HX การ์ดจอตัวนี้ RTX 4050 ซึ่งนะครับมีค่า TGP เนี่ย 120 วัตต์ เรียกว่าเหลือจะเฟือ เหลือจะกินเลยในการเล่นเกม PUBG นะครับ หน้าจอเองก็สวยงาม ตอนนี้ เห็นว่าตัว GPU นะครับทำงานไป 90% บวกลบ แล้วก็ตัว CPU ก็ทำงานไปราวๆประมาณ 40% นะครับ กับ frame rate ที่ได้มาอยู่ที่100กว่าๆขึ้นไปนะครับ แล้วแต่การ render ของฉากเนี่ยบอกเลยว่าก็ถือว่าถ้าใครคาดหวังจะเอาไปเล่นเกม PUBG ผมบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงแน่นอน แล้วก็แนะนำว่าอาจจะต้องเปิดตัว VSync ก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้เฟรมมันไม่ต้องสวิงจนเกินไปนะ แล้วก็เหมาะสมกับตัวเครื่องในการใช้งาน พัดลมเสียงเนี่ยไม่ดังรบกวนเลย ผมปรับเป็น auto นะครับ ก็อาจจะมีจังหวะที่มันดัง บ้างนิดหน่อยคือดังแบบเล็กน้อยนะหรือว่าเงียบๆไปก็มีเหมือนกัน อุณหภูมิตัว CPU ตัวการ์ดจอก็ถือว่าเย็นจริงอะไรจริงนะครับจาก Omen Tempest นะครับถือว่าถ้าใครคาดหวังจะซื้อ Notebook Gaming เอาไปเล่นเกมนะครับจอสวยจอใหญ่สเปคดังลื่นราคาคุ้ม ถือว่า Victus 16 ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับส่วนเกมอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปดูกราฟกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าประทับใจกับ frame rate ที่ได้ทุกเกมนะครับ ทดสอบการใช้งาน Content Creator นะครับด้วยการ Export ไฟล์ 4K High Quality นะครับด้วยโปรแกรม Premiere Pro นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ CPU เขาแรงจริงอะไรจริง ฉะนั้นแล้วเนี่ยในการทำงานนะครับพวกงาน Content Creator หรือว่าประมวลผลหนักเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับก็เป็น CPU แบบ Hybrid Core นะครับแล้วก็เป็นรหัส HX นะครับค่า TDP นี่55 วัตต์ ก็เรียกว่าถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานหนักๆนะครับเล่นเกมที่กิน CPU หรือว่าเล่นเกมไป stream ไปเนี่ย CPU ตัวนี้เอาอยู่แน่นอน แล้วก็ดูจากเวลาที่เขาคำนวณนะครับในการ Export ไฟล์ คือไฟล์นี้ปกติ 5 นาทีจะใช้เวลา 4 3 2 นาทีก็แล้วแต่ความแรง แต่ดูทรงแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาไปประมาณ 1 นาทีนิดๆนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใคร อยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหน ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันแรงจริงเลยนะ แต่เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนเพราะว่ามันเร็วมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องกด หยุดแล้วเนี่ยนะครับ โอ้สรุปก็คือใช้เวลาไปประมาณไม่ถึง1นาทีหรือว่าประมาณ1นาทีแล้วกันเนาะถือว่า ถ้าใครเอาไปทำงาน Content Creator ตัวนี้คือใช่เลยสำหรับในการใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะครับ บอกเลยว่าลื่นไหลสบายๆเลย ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตนะครับ เปิดแท็บเรียกว่าหลายๆแท็บเนี่ยสบายๆเลยในการเล่น Facebook ดู YouTube ต่างๆนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูเรื่องของผล Benchmark กันดีกว่านะครับ เริ่มจากตัว Cinebench R23 นะครับ คะแนน Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 16,802 แล้วก็ Single Core นะครับจะอยู่ที่ 1,731 นะครับ บอกเลยว่าลื่นไหลแรงนะครับ สบายๆเลยจริงๆ ในการใช้งานที่เน้นเรื่องของตัว CPU เป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับ PC Mark 10 คะแนนอยู่ที่ 7,234 คะแนนนะครับ ก็เรียกว่าแรงจริงอะไรจริงเช่นเดียวกัน i5 ตัวนี้สบายๆ ถัดมานะครับกับคะแนน 3D Mark การ์ดจอตัวนี้ RTX 4050 นะครับ คะแนนอยู่ที่ราวประมาณ 9,000 คะแนน แรงนะครับ เรียกว่าเกือบไปแตะ RTX 4060 แล้วก็ว่าได้ ถัดมานะครับกับในส่วนของตัว SSD นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับ 6,900 ในการเขียนนะครับ อยู่ที่ 4,427 เมกะไบต์ต่อวินาที เรียกได้ว่าเป็น SSD Gen 4 ที่เขาใส่มาแบบไม่กักเลย วิ่งเต็มอะไรเต็มจริงๆ อุณหภูมินะครับที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้งานหนักๆ ต่อเนื่องยาวนานนะครับ CPU นะครับร้อนที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ 98 องศาเซลเซียส ส่วนตัวถือว่าประทับใจเนาะนะครับส่วนตัวการ์ดจอร้อนสุดเลยนะครับอยู่ที่ 89.5 องศาเซลเซียสเฮ้ย เป็น Victus 16 นะครับ ที่ถือว่าในการทำความร้อนเนี่ยดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนจริงๆ ต่อกันที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ทดสอบด้วยการดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดแสง ลดเสียงลงมา 10% ด้วยกันนะครับ ปรับเป็น Power Saver Mode สามารถใช้งานได้ราวๆประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าๆกับแบตเตอรี่ 70 วัตต์อาวส่วนตัวก็ถือว่าโอเค แล้วก็สอบผ่านเลยเรื่องของการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ ปิดท้ายนะครับกับในส่วนของตัวหน้าจอทดสอบด้วยตัว Spyder X Elite นะครับ ค่าขอบเขตสีนะครับ sRGB 100% เฮ้ย ของดีจริงนะครับ Adobe RGB นะครับ 77 แล้วก็ตัว P3 80 ส่วนเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 360 กว่าๆใช้ได้เลย ความสม่ำเสมอของตัวหน้าจอนะครับ ก็มีคลาดเคลื่อนบ้าง สูงสุดอยู่ที่ 10% ค่า Delta E นะครับคลาดเคลื่อนนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 1.32 ถือว่าค่อนข้างต่ำ คะแนนรวมของตัวหน้าจออยู่ที่ 4.5 คะแนน ถือว่าเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊ก gaming ที่เอาไปทำงาน creator ก็ดี เล่นเกมภาพสวยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆ คุ้มค่ามากๆเลย ดีไซน์โดยรวมของ HP Victus 16 นะครับ บอกเลยว่ามันถูกใจผมมากเลย เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูแล้วเรียบง่ายนะครับ ดูดีมีความเป็น gaming แบบแอบเล่นเกม นะครับ ตัวเครื่องเองนะครับ ฝาหลังเรียบง่ายเลยเห็นไหมมีเพียงโลโก้ Victus ที่เป็นตัว V ขนาดใหญ่แค่นี้นะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยเป็นพลาสติกก็จริง แต่บอกเลยว่าเฮ้ยมันสัมผัสพรีเมียมใช้ได้เลยนะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นพลาสติกเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตัวสีสันเองนะครับ มันก็เป็นสีที่ดูสวย แล้วก็แตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming แบรนด์อื่นๆ ส่วนบานพับหน้าจอนะครับ ก็สามารถกางได้ประมาณ 145 องศาด้วยกันแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วก็มั่นคงเป็นอย่างดี ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 16.1 นิ้ว ขอบหน้าจอบาง ทั้งด้านซ้าย ด้านขวาแล้วก็ด้านบน ด้านบนก็จะเป็นการติดตั้งกล้องเว็บแคมเอาไว้ Full HD นะครับ มีไมโครโฟนแบบคู่ แล้วก็ม่านชัตเตอร์ปิดเปิดได้ใต้หน้าจอก็จะเป็นโลโก้ V อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกัน ก็อาจจะมีความหนากว่าส่วนอื่นเล็กน้อยนะครับ ถัดลงมาเราก็จะเห็นถึงตัวดีไซน์แบบตัว V อีกแล้วที่เหนือคีย์บอร์ดนะครับ เรียกว่าเป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไป ช่วยนำพาความร้อนออกจากตัวเครื่องเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับ คีย์บอร์ดเองก็เป็นแบบ full size เรียกว่ามีปุ่มที่สวยงาม Chiclet Island ตามสไตล์ของ HP เขานะครับ ในการกดในการใช้งานในการพิมพ์งานในการเล่นเกมก็ถือว่าใช้งานได้ดีสบายๆหายห่วงนะครับ มีปุ่ม hotkey ด้านบนนะครับ มีปุ่มเรียกซอฟต์แวร์ OMEN Gaming Hub ขึ้นมาได้ มีแป้น numpad ตัวเลขขนาดใหญ่นะครับ ปุ่มทิศทางก็ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนตัวไฟ RGB แบบ Auto อีกด้วย ทำให้ถ้าใครอยากจะปรับแต่งไฟ RGB ให้มันดู gaming ตัวนี้ทำได้แล้ว เพราะว่ารุ่นก่อนมันทำไม่ได้นะครับ ถัดลงมาบริเวณ touchpad ก็ถือว่าเป็น touchpad ขนาดใหญ่นะครับ สัมผัสก็จะมีความต่างจากตัวเครื่องเล็กน้อย มีความลื่นติดมือ ให้ความแม่นยำในการกดในการคลิกนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเป็นแบบซ่อนปุ่มเอาไว้ คลิกซ้ายคลิกขวา โดยรวมก็ถือว่า มินิมอลดูดีแล้วก็ผมชอบเลยนะ ส่วนอื่นนะครับโลโก้ Victus 1 จุด ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับลำโพง B&O ก็ถือว่าเสียงดีใช้ได้เลยลำโพงเองเนี่ยจะเป็นการติดตั้งเอาไว้อยู่ที่ใต้ตัวเครื่องแบบนี้ ส่วนตัวสติ๊กเกอร์นะครับก็จะประกอบไปด้วย Intel Core i5 นะครับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX แล้วก็หน้าจอ 165 Hz ตรงนี้ด้วยกัน มาดูที่ด้านล่างกันต่อดีกว่านะครับ เราก็จะพบกับช่องดูดลมเย็นขนาดใหญ่เลยนะครับ ช่วยนำพาความร้อนออกจากตัวเครื่องเนี่ยเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน มียางรองนะครับ 2 เส้น ด้านหลัง 1 เส้น ด้านหน้าอีก 1 เส้นนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะครับ Windows 11 Home เนี่ยติดตั้งไว้ตรงนี้นั่นเอง ขอบตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่องระบายความร้อน มองเข้าไปเนี่ยจะเห็นถึงฟินที่เป็นแบบสีดำนะครับ เรียกว่าไม่ใช่2ช่องนะ ทั้งแถบเนี่ยก็คือเป็นช่องระบายความร้อนทั้งหมดเลย เฮ้ย อันนี้เจ๋งนะครับ ดีเลย แล้วก็ดีไซน์แบบสวยอะนะครับ ในส่วนนี้ยอมรับว่า HP ดีไซน์ได้ดีมากๆ มีโลโก้ Victus 1 จุดตรงนี้ที่ขอบด้านหลัง และตรงนี้นะครับก็จะมีตัวอักษรบอกไว้ด้วยว่าเป็น 16 ก็คือตัวหน้าจอ พร้อมกับบอกว่าเป็น Design and Engineer by HP นั่นเอง ส่วนนะครับขอบตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยช่องความร้อน 1 ช่องด้วยกันตรงนี้นะ ฝั่งซ้าย LAN นะครับ RJ45 USB 3.2 Type A 1 ช่อง แล้วก็ช่องต่อหูฟังและไมค์1ช่องด้วยกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องต่ออะแดปเตอร์ก็จ่ายไฟอยู่ที่ 230 วัตต์ด้วยกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น HDMI แล้วก็ USB 3.2 Type A อีก 2 ช่องด้วยกัน สุดท้ายนะครับก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ ซึ่งจะรองรับการต่อข้อมูลได้นะครับ ต่อจอแยกได้ แล้วก็ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้ ในส่วนตัวน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าหนัก 2.46 กิโลกรัม ผมลองชั่งจริงดีกว่า ชั่งจริงแล้วเนี่ยเบากว่าที่คิดเอาไว้ อยู่ที่ 2.35 กิโลกรัม ก็โอเคนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นโน้ตขนาดหน้าจอ 16 นิ้วนะครับ และเมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์ที่ขนาด ถือว่าก็ใหญ่ประมาณนึงแต่ค่อนข้างบางนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 230 วัตต์ด้วยกัน ชั่งรวมแล้วนะ จะอยู่ที่ 3.08 กิโลกรัมโดยประมาณแล้วกัน ถือว่าค่อนข้างเบานะ เมื่อเทียบกับหน้าจอที่ใหญ่แล้วก็สเปคแรง gaming แบบนี้สำหรับการแกะฝาล่างนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากเลย แล้วก็ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนด้วยนะครับ ใช้เพียงไขควง4แฉกนะครับ ไขน็อตออกมา 8 ตัว แล้วก็ใช้มือเปล่างัดออกมาได้เลย เปิดออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวฮาร์ดแวร์ด้านในที่มีความเรียบร้อยเนี่ยเป็นอย่างดี เฮ้ย อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ heat pipe 2เส้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี 1 เส้นขนาดเล็กแบบนี้ พัดลม 2 ตัว พัดลมใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า มีเรื่องของช่องความร้อนเนี่ยขนาดใหญ่โตเลยนะครับถือว่าดีไซน์อย่างสวยงาม แม้ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยอาจจะดีไซน์แบบหลอกไว้ว่าเป็นฟินอะนะ แต่ผมคิดว่าก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เพราะว่ามันเย็นจริงอะไรจริงอะนะ ส่วนอื่นนะครับ แรม DDR5 2 สล็อตใส่มาแล้ว8บวก8เป็น16 เราสามารถอัพเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ 16บวก16 เป็น 32 กิก อันนี้ทำได้นะครับ Storage นะครับ SSD เขาให้มาแล้ว 1 ตัวด้วยกัน ตรงนี้นะ พร้อมกับมีแผ่นโลหะเนี่ย cover ไว้ด้วย เฮ้ย งานดีงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีให้รองรับการอัปเกรดเช่นเดียวกัน ถ้าใครจะใส่อีก1เทราไบต์อีก2เทราไบต์ก็ใส่ได้เลย ถือว่า friendly ในการอัปเกรดนะครับ ส่วนอื่นก็เป็นลำโพงแบบจอยขยับได้เล็กน้อยนะครับ แบตเตอรี่ 70 วัตต์อาวก็ถือว่าก้อนใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดี ใช้งานได้นานประมาณหนึ่งเลย โดยรวมสลับฮาร์ดแวร์ภายในนะครับ ก็ต้องขอชมว่าเขาดีขึ้นจริง ๆ สรุปรีวิวสำหรับ HP Victus 16 นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่สมการรอคอยจริงๆ ได้ความแรง ราคาที่คุ้มจอที่สวย ฟีเจอร์ gaming ที่ดีนะครับ ความร้อนที่ต่ำ แบตเตอรี่ยาวนานประมาณหนึ่ง แล้วก็หน้าตาก็ยังดูสะสวยเหมือนเดิมรวมไปถึงนะครับบานพับได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก gaming จอใหญ่ ราคาเริ่มต้น 39,990 บาทนะครับ HP Victus 16 ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน แล้วก็ประกันเนี่ยเขาดีมากๆอีกด้วย ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับ HP Victus 16 ตัวนี้ก็บอกกันได้เลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ